สวัสดีครับ ผมปุ้ยนะครับ ศูนย์ เก้า หก หก เก้า สาม หก หก หนึ่ง ห้า วันนี้มานำเสนอ Audi A หก นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ เดี๋ยวดูเครื่องกันก่อนนะครับ Audi A หก เครื่องยนต์ สองพันสี่ วี หก เบนซินนะครับ คันนี้มีติดแก๊สมานะครับผม ตัวรถสวยนะครับ เดี๋ยวดูภายนอกกันครับ ก็มีรอยบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ไม่บุบนะ ตามการใช้งานครับ ตามขายตามสภาพกันแล้วกันนะคันนี้ ดูภายในกันหน่อยครับ นะภายในเบาะหนัง สวยๆอยู่ เบาะหนังด้านหลังก็ ยังสวยอยู่นะครับ มีช่องแอร์ ข้างหลัง ภายในก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ มีไฟที่ มือจับด้วยนะ สี่มุมเลย เดี๋ยวมาดูกระโปรงหลังกันครับ ยังอะไรอยู่นะ นี่ถังแก๊ส ก็ถึง ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาหกสาม แต่ไม่ค่อยไม่ได้ไม่ได้ใช้นะครับแก๊สคันนี้ใช้แต่น้ำมัน ลูกค้าซื้อไปก็ไปเช็คไปจูนเอาเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทแล้วก็ลองขับกันดูครับ เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรนะครับ ภายใน Audi ก็เดิมๆนะครับ มีเครื่องเสียง Pioneer เดี๋ยวมาสตาร์ทดูครับ นี่เราสตาร์ทแล้วนะคันนี้ เดี๋ยวลองขับมาดูครับ พอดีมีรถ <laughs> ตามตูด โอเค อ่ะลองขับมาดูครับ ที่เปิดไฟเลี้ยวอยู่ซ้ายมือนี่นะ ด้านซ้ายมือ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ปรับเอา จะเอากี่องศาก็ได้แรงเบาก็ได้สิบแปด จุดเก้า ก็แล้วแต่อยากจะเปิดนะครับ นี่เครื่อง สองพันสี่ แรงๆเลยนะครับ ขับใช้งานได้ อ้าวน้องหมาหลบหน่อยเร็ว ปินปิน โอ้โหเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นไม่หลบ โอ้โหไม่ลุกด้วย โอเคไปกันต่อ นี่นะครับน่ะลองเร่งเครื่องดู นะ เหยียบทีเดียวไปสี่พันรอบเลยนะแป๊บเดียว อ่าลองเหยียบมันดู นะเห็นไหม พุ่งนะสี่พันกว่าแล้ว แป๊บเดียว เครื่องสองพันสี่มันเครื่องใหญ่นะ แรงๆ ขับใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นๆ ความร้อนปกติ เนี่ยยังไม่ได้ล้าง โจกก็เลยมัวๆหน่อยนะครับ เราก็ลองขับมันไปเรื่อยๆแล้วกัน ขับได้ปกตินะครับ ก็ราคาก็ไม่แพงนะ หกหมื่นสามพัน เอกสาร พร้อมโอน ไม่มีผ่อน ไม่มี จ่ายก่อนแล้วมาเพิ่มทีหลังไม่มีนะครับ ก็จ่ายสดเอารถเอาเอกสารไปเลย ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หก เก้า สาม หก หก หนึ่ง ห้า นะครับ มาดูรถมาชมมาลองขับกันก่อนก็ได้ ไม่ซื้อไม่ว่ากันครับ ก็มาดูมาชมให้พอใจ ให้ถูกใจแล้วก็ค่อยซื้อไป ก็ภายในก็ดีครับสะอาด ถ้าคนชอบ เอ่อ รถยนต์แนวสไตล์ยุโรป อะไรประมาณนี้ก็ ก็น่าจะถูกใจนะครับ รถยนต์ขนาด กลางก็แล้วกัน แต่เครื่องยนต์ สองพันสี่ ถ้าอยากใช้แก๊สก็ไปปรับจูนเองนิดหน่อย ก็น่าจะใช้ได้นะครับ น่าใช้ได้ปกติแต่ ผมขับดีผมก็ไม่ใช้นะ ใช้แต่เบนซินอย่างเดียวครับ เนี่ยขับได้ ปกติไม่เห็นไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะ ลองลองมาดูแล้วกันนะครับ ลูกค้า สนใจก็นัดเข้ามาดูรถได้เลย รถอยู่ที่หมู่บ้านประชานิเวศสาม จังหวัดนนทบุรีนะครับ ครับนิ่มมากเลยอ่ะ แอร์ก็เย็น นี่ราคาพอๆกับ มอเตอร์ไซค์เลยมั้งเนี่ย คันนี้ โอเคนะครับ ก็ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลย อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมบอกได้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู แต่ก็ถ่ายทั้งคันเลยนะ ก็เหลือแต่ช่วงล่างครับ ก็น่าจะ ต้องไปยก ขึ้นลิฟต์นะ ถึงจะได้เห็นกัน ก็ถ้าจะดูช่วงล่างเพิ่มเติมก็ รบกวนลูกค้าเข้ามา ชมเองดีกว่านะครับ เดี๋ยวขับพาไปอู่ขึ้นลิฟต์ให้ดูเลย โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ